มาออกแล้ว ขณะนี้หนูลิตเติ้ลเป็นตัวนำคู่กับซุปเปอร์พาวเวอร์ และเยลโล่ริบบอน ขณะนี้ Yes I Do เป็นตัวนำซุปเปอร์พาวเวอร์ที่สอง เยลโล่ริบบอนที่สาม แฟรี่เทลที่สี่ หนูลิตเติ้ลที่ห้าต่อไปเป็นยิ่งกว่าชัด บัญชาชัย ที่โค้งไปสาม Yes I Do เป็นตัวนำซุปเปอร์พาวเวอร์ที่สอง เยลโล่ริบบอนที่สาม ยิ่งกว่าชัดที่สี่แฟรี่เทลที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง Yes I Do เป็นตัวนำ ชนะเพชรที่สอง ขณะนี้ชนะเพชรเริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ชนะเพชรเริ่มแรงทางในขึ้นไปเป็นตัวนำแล้ว
ธัญพงศ์ธัญพงศ์ ธัญพงศ์
ขณะนี้ธัญพงศ์เป็นตัวนำชนะเพชรที่สองบัญชาชัยที่สาม
เยสไอดู ชนะเพชรเหรอ
มาออกแล้ว ขณะนี้หนูลิตเติ้ลเป็นตัวนำคู่กับซุปเปอร์พาวเวอร์ และเยลโล่ริบบอน ขณะนี้ Yes I Do เป็นตัวนำซุปเปอร์พาวเวอร์ที่สอง เยลโล่ริบบอนที่สาม แฟรี่เทลที่สี่ หนูลิตเติ้ลที่ห้าต่อไปเป็นยิ่งกว่าชัด บัญชาชัย ที่โค้งไปสาม Yes I Do เป็นตัวนำซุปเปอร์พาวเวอร์ที่สอง เยลโล่ริบบอนที่สาม ยิ่งกว่าชัดที่สี่แฟรี่เทลที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง Yes I Do เป็นตัวนำ ชนะเพชรที่สอง ขณะนี้ชนะเพชรเริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ชนะเพชรเริ่มแรงทางในขึ้นไปเป็นตัวนำแล้ว
ธัญพงศ์ธัญพงศ์ ธัญพงศ์
ขณะนี้ธัญพงศ์เป็นตัวนำชนะเพชรที่สองบัญชาชัยที่สาม
เยสไอดู ชนะเพชรเหรอ
ไม่ใช่ชนะเพชรเบอร์สิบสอง
สิบสองสิบ
ชนะเพชร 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 สอง สาม สองสิบสาม
แม่ที่เด็กขายเลยผมว่าเด็กตั้ง
เอาก็บอกว่าไม่แชร์